อยากประหยัดมีเงินเหลือใช้ แนะนำติดกล้องวงจรปิดรุ่นนี้ ซื้อแค่หนึ่งเหมือนได้ สาม กล้องในงบไม่เกิน พัน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเชื่อมต่อแอปให้ด้วยนะครับ และนี่คือกล้องวงจรปิด สาม เลนของ USEE ตัวใหม่ สามารถพูดคุยสื่อสารโต้ตอบกันได้ เลนล่างสามารถหมุนผ่านมือถือ ส่วนเลนด้านข้างใช้การหมุนมือเอานะครับ กล้องตัวข้างเราสามารถหมุนได้เกือบรอบเลย อุปกรณ์เชื่อมต่อเขาให้มาครบพร้อมติดตั้งและดูออนไลน์ด้วยตนเอง พร้อมคู่มือติดตั้งเป็นภาษาไทย วิธีเชื่อมต่อกล้องให้ดูออนไลน์ได้ ติดตั้งแอป USEE ลงมือถือก่อน มือถือแค่หนึ่งเครื่องเชื่อมกล้องได้หลายตัว ขั้นตอนต่อมาให้เพื่อนใส่ Memory Card เพื่อให้เราสามารถดูออนไลน์ย้อนหลังได้นั่นเองครับ วิธีการใส่เมมก็แกะเหมือนในคลิปได้เลย วันนี้ผมใช้เมม สามสิบสองกิกจะดูย้อนหลังได้ประมาณ สิบ วัน เมม หกสิบสี่กิกดูย้อนหลังได้ประมาณ ยี่สิบ วัน ต่อสายอะแดปเตอร์เข้ากับสายกล้องแบบในคลิปเลยครับ จากนั้นใช้สายต่อกล้องมาต่อกับปลั๊ก ตัวสายต่อจะยาวประมาณ สาม เมตรกว่า ตอนที่ผมซื้อเขามีแถมมาให้ด้วยนะครับ จากนั้นให้เพื่อนเสียบไฟเลี้ยงตัวกล้องครับ จะเป็นกล้องวงจรปิดแบบใช้ไฟบ้านต้องต่อไฟไว้ตลอด และถ้าได้ยินเสียงร้องเตือนแบบนี้ให้เราไปที่แอป USEE เริ่มเชื่อมต่อโดยกดที่เครื่องหมายบวกตรงมุมขวาบน จากนั้นแอปจะให้เราสแกน คิว อาร์ Code ของกล้อง เพื่อนก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ จากนั้นกดขั้นตอนถัดไป แอปจะให้เราเลือก Wi-Fi บ้านแบบ สองจุดสี่ จี เราก็ใส่รหัส Wi-Fi บ้านของเราให้เรียบร้อยครับ จากนั้นกดขั้นตอนถัดไปได้เลย เพื่อนเราให้กล้องเชื่อมต่อนะครับ จากนี้ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง นาที รีวิวการเชื่อมต่อถือว่าทำได้ง่ายมากไม่ต้องเรียกช่างก็สามารถเชื่อมต่อและติดตั้งเองได้
กำลังเชื่อมต่อรอสักครู่ค่ะ
ประหยัดเงินได้อีกต่อเอาไว้ทำอย่างอื่นได้เยอะ จากนั้นออกจากแอป แล้วลองเข้าแอปอีกครั้งนะครับ กล้องวงจรปิดที่เราเชื่อมต่อเอาไว้ก็พร้อมดูออนไลน์แล้ว กดทดสอบดูได้เลย กล้องมีฟังก์ชัน พี ที เอส ช่วยให้เราหมุนตรวจบ้านทางไกลได้ ติดครั้งเดียวแต่เหมือนมีกล้อง สาม ตัว สาม มุม ไม่ต้องซื้อกล้องหลายตัวมาติดให้เปลืองค่าใช้จ่าย ทั้ง สาม เลนยังให้ความคมชัดเนียนกริบ ภาพชัดไม่แพ้กล้องมือถือ และเพื่อนยังสามารถดูบ้านออนไลน์ทางไกล เป็นห่วงบ้านก็แค่เปิดมือถือมาตรวจดูรอบๆ กล้องมีฟังก์ชัน เอ ไอ ตรวจจับคนพร้อมบันทึกลง Memory Card ขนาดภาพกลางคืนแสงน้อยยังให้ความคมชัด สามารถตั้งค่าเป็นภาพสีได้ การหมุนซ้ายขวาหมุนได้ สามร้อยห้าสิบห้า องศา หมุนขึ้นลงได้ เก้าสิบ เดี๋ยวมาทดสอบเสียงพูดคุยผ่านมือถือกัน
สวัสดี ทำอะไรอยู่
และยังสามารถเปิดไฟขับไล่ผู้บุกรุก เปิดเสียงไซเรนจากระยะไกลข้ามจังหวัด งบไม่เกิน หนึ่งพัน แต่ให้ฟังก์ชันมาครบจุกๆ สนใจอยากติดกล้องเองในงบประหยัด พิกัดกล้องกดตะกร้าหน้าคลิปได้เลยครับ